ดีค่ะ มื้อนี้โคกจะพามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะน้ำยาขนมเส้นค่ะ กะ บ่มีหยังหลายมีหยังก็ใส่อันนั้นใส่ตามตามใจเจ้าของล่ะ ว่าเราบ่ต้องเคร่งเครียดบ่ต้อง เป๊ะเป๊ะสูตรนะคะ เนาะก็มีตะไคร้ อืมใบมะกรูดลืมมีใบมะกรูดนะคะ ลืมเลยลืมเลย ตะไคร้ใบมะกรูดแหละเนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็มี กระชายมีหอมนะคะแค่นี้แหละแล้วก็มีพริกแห้งค่ะ แล้วก็ปลากระป๋อง ทูน่าสองนะคะ ปลากระป๋องซอสมะเขือเทศ จ้ะ โคกที่เฮ็ดแบบง่ายๆเลยคือแบบว่าหั่นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ก็จะปั่นเอาเลยค่ะ ปั่นแป๊บเดียวได้ทาน นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูด้วยอันนี้ก็คือลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีบ่มีไอ้ตีนทีนไก่ค่ะ <laughs> ก็เลยก็เลยกันมีแค่นี้ก็โอเคเนาะบ่เป็นหยัง มีอันใดก็กินอันนั้น โอเคจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ ใส่รวมกันให้หมดเลยนะคะเนี่ยรวมกันเลยใส่ลงไปเลยแล้วก็ เครื่องปั่นอย่างนี้เลยค่ะอันนี้ก็บดลงไปเลย แต่ว่าปลากระป๋องปลากระป๋องนี้ยังยังบ่ใส่เลยค่ะเนี่ย จะใส่ใส่ที่หลังใส่กับไอ้ตอนที่เฮาเฮาเฮา เฮาเอาเครื่องลงไปนำกันนะคะเดี๋ยวมันก็ละลายของมันเองปลากระป๋องนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโคกอันปั่นกันแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะนี่นี่ต้มน้ำเลยนะคะ ลืมบอกไปตอนตอนที่ตอนที่ปั้นนะคะเอาเกลือใส่เกลือกับใส่ผงชูรสลงไปน้ำปั้นปั้นพร้อมกันเลยเนี่ยอันเนี้ย ปั่นพร้อมกันเลยนะคะ แล้วโคกจะใส่เกลือก่อนประมาณสองช้อนโต๊ะน้ำครึ่งหม้อเนาะ กับผงชูรสก็แล้วแต่คนจะใส่บ่ใส่อันนี้เป็น ไผมากก็กินบ่มักก็บ่ต้องกินจังซี่นะคะนะ <laughs> โอเคอันนี้โคกจะเทลงไปเลยนะคะ โอ้ย ตายแล้ว โอเคค่ะกระเด็นแต่ไม่เป็นไรจะเช็ดเอา เปียง นี่ใส่ปลากระป๋องลงไปด้วยนะคะ โอเคโอเค ก็จะ ประมาณนี้ค่ะแป๊บเดียว สิบนาทียี่สิบนาทีได้กินสิบนาที แล้วก็ใส่ลงไปเลยลูกชิ้นปลา ผมมีวิธีรีตองอย่างไรค่ะแค่นี้จบ รอให้เดือด แล้วก็ตักขึ้นมากินเลยค่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะตอนสุกค่ะ นี่ <coughs> เสร็จแล้วค่ะใส่หอมลงไปด้วยนะคะ ใส่ปลาร้าไปแล้วนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะเมื่อกี้ลืมบอก <laughs> ขอโทษทีค่ะ <laughs> ใส่ลูกโดดด้วยค่ะ จืด จืด โอ้เผ็ด อือฮึ แป๊บนึงนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ กะเอา <laughs> กะเอานะคะกะเอาเลย อืม โอเคแซ่บแล้วโอเคโอเค ไปเตรียมผักกันค่ะทีนี้ เส้นก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้จัดเพราะว่าให้มันเย็นก่อนนะคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะนี่ แล้วก็ผักนะ ก็มีสตอแล้วก็ อืมผักดองนะคะแล้วก็ผักกะหล่ำกับถั่ว อภินันทนาการจากพี่ต้อยค่ะ <laughs> นะคะ เอาลูกโดดเยอะๆเนาะ นี่ อืมยังมียังมีแล้วค่ะ โอเค นี่เป็นไงคะ สักหน่อย <laughs> แถมแถมค่ะแถม แถมลูกชิ้นด้วยนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะแซ่บๆโอเค เสร็จแล้วภารกิจวันนี้อาหารของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ โคกสิขอลากไปก่อนนะคะมื้อนี้ <coughs> โอ้ยเสียงไม่มีละ โคกหิวเขาแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็นอนนะคะคำสั่งเบื้องบนสั่งมาว่ากินข้าวแล้วก็ต้องนอนนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ